อืม ก็โอเคนะ ก็เหมือนรูปที่เขาถ่ายจริง <coughs> แต่อืม ก็ไม่เชิงว่าเป็นบลูเบอร์รี่นะ มันก็คงเป็นเจ้าชื่อผลนี้เฉพาะตัว แต่ว่าไม่หวานมาก มีความธรรมชาติ เนื้อแป้ง ถือว่าดีเลยแหละ ละเอียด หวานหวานหนึบหนึบ อร่อยดีจ้า โดยรวมขนมอร่อยมากนะครับ แต่ว่าถ้าอยากติหน่อยก็คือเจ้านี่ เฮ้ อะไรก็ไม่รู้ อันตรายเนาะ อืม เท่านี้แหละ